เดียวเครื่อง สามพัน ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตอนนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ เก้าพัน บาท ผ่อนอยู่เดือนละ แปดพันแปดร้อย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งครบได้ครบพร้อมตามนี้เลยนะคะ จะมีในส่วนของตัวฟิล์มกันสาดนะคะ liner เนาะ ด้านหลังก็จะมีแถมเป็นกันชนท้ายไปให้ด้วยนะคะ มาดูภายในห้องโดยสารนะคะ ตอนเดียวเครื่อง สามพัน นะคะ จะมาพร้อมกับวิทยุหนึ่งดินนะคะ เล่น เอ็ม พี สาม ได้นะคะ แล้วก็พร้อมเครื่องเล่น เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แอร์จะเป็นในส่วนของตัวปรับมือนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ แล้วก็เป็นแอร์กระจกไฟฟ้า ล้อกระทะรุ่นนี้นะคะ ขอบ สิบห้า นิ้วมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ ตัวเดียวเครื่อง สามพัน เนี่ยค่ะ บรรทุกได้มากถึง สาม ตันนะคะ ถ้ามาแบบเดิมแบบนี้เนาะ หรือถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ อยากจะบรรทุกเพิ่มมากกว่านี้นะคะ อยากจะให้ทางเราทำช่วงล่าง ให้บรรทุกได้เต็มที่กว่านี้ก็สามารถแจ้งมาได้นะคะ อย่าลืมนะคะ โปรเดือนนี้ใช้เงินดาวน์ เก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ แปดสิบสี่ งวด เดือนละ แปดพันแปดร้อย นะคะ พร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งครบชุดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะให้เราทำในส่วนของตัวช่วงล่างเพื่อที่จะไปบรรทุกมากกว่านี้นะคะ สามารถสอบถามหรือทักเข้ามาได้นะคะ ทางเพจสาขานะคะ หรือทางเบอร์โทรของโชว์รูมเรานะคะ ศูนย์ สาม สี่ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ นะคะ ถ้าจองในเดือนรับบัตรน้ำมัน หนึ่งพัน บาทนะคะ